ครับมาดูของชุมชนนะครับ
ทุกร้านจ้า
ตู้กับข้าวชุมชนสุขสมบูรณ์
หนีฝนลำบากจังเลยฝนก็ตกดีจัง
<laughs>
เออตกทุกวันตกจนเซ็ง
ตกทุกวัน โอ้มีมะระสตอ
อ่าต่อข้าวโพด
ข้าวโพดแต่ข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวขายไง ขายยังไง
กิโลยี่สิบบาท
ยี่สิบอ่ะ
เพิ่งตัดมา
ลองเอาสักโลดู
จะป้าเทก่อน
ครับ ดูตลาดชุมชนนะครับ บ้านสุขสมบูรณ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวติด
ขอบคุณนะ
อำเภอครับ
ขอบคุณมาก
เท่าไหร่จ้า
พอเอาสี่สิบบาท
ๆสี่สิบบาท ป้าเทก่อน หักมาอันเล็ก
นี่ซื้อเผือก ชอบกินเผือกเนี่ย
เอาเอาเอามันไม่ใหญ่ เอาไม่ใหญ่เนาะ
เอามันไม่ใหญ่
เอาเอาไม่ใช่ว่าเอาเอา
เอาเผือกหัวไม่ใหญ่
หัวไม่ใหญ่
สองสองโลค่ะ ลองดูสองสอง
เผือกอะไรป่ะ อันนู้นล่ะเหมือนกันเนี่ย
หอมมันแหละแต่ว่ามัน มันเป็นตามพันธุ์มันใหญ่
เท่าไหร่จ้า
สองโลช่างก่อนนะคะ
โอ้ดีตลาด สุขสมบูรณ์กำลังซื้อครับอ่ะ
กระท่อนก็มีนะจ้า
เอาทอนขายง่าย
สามโลร้อย
สามโลร้อย สามกิโลร้อย
กล้วยทอดก็มีมันทอด
เนี่ย เอากล้วยทอดจ้ายี่สิบบาท
กล้วยทอดเย็นย่างยี่สิบ
เอ๊ะโจ๊กไทยดิ
กล้วยทอดยี่สิบครับ
กล้วยทอดยี่สิบ
ครับผม นี่ก็ขายตำส้มตำอะไรด้วยอ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นนะครับ ร้านสุขสมบูรณ์ เอ้าเขตปักธงชัยเนี่ย อันนี้เขตปักธงชัยเลยนี่ป่ะ นี่เขตปักธงชัยเนี่ย เนี่ย วังน้ำเขียว แล้วทำไม
แต่ก่อนครับ
ทำไมเขียนปักธงชัยล่ะ
เอาแต่ก่อนแต่สมัยก่อนก่อนนู้น
เมื่อก่อนมันชื่อปักธงชัย
เอา เอา
สมัยก่อนก็เอาปักธงชัย
เขาไม่ แต่นี่เขาย้ายเป็นวังน้ำเขียวแล้ว เอาเขาเขาไม่เปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยน
เขาไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ เพราะว่าเขาอยากให้รู้ว่าเราสร้างฝายตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ ตั้งแต่ปีสองเจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปีสองเก้า
สองเก้าสองห้าสองเก้า ยี่สิบบาทนี่ของพ่อยี่สิบบาทช่วยจ่ายเลยครับ เอาแผนกจ่ายจ่ายครับ ผมแผนกกินครับ <laughs> มาที่เลยครับ ครับตลาดตลาดสุขสมบูรณ์นี่
นี่คืออะไร
ไหน เอาไหมหนึ่งฝัก
คืออะไร
ก็ไอ้ลิ้นฟ้า กินก็ยังอร่อยเลยขม ขมปี กินก็พริก
เดี๋ยวเพื่อน เอาถุงหิ้วมาใส่สองรถ เอาไปไหม
ครับผมสวัสดีครับ ตู้กับข้าวชุมชนสุขสมบูรณ์เพื่อสุขภาพสนับสนุนธนาคารออมสินครับ อยู่ข้าง กลุ่มรักต้นน้ำสเตย์มีโฮมสเตย์ด้วยครับ
ระวังรถ
นี่ สายน้ำแห่งชีวิต อำเภอวังน้ำน้ำเขียวโคราชบ้านเองครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ สิบโมงครึ่งจะห้าโมงแล้ว ของเมฆเต็มฟ้าเลยครับ